สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิษฐา นามวิเศษ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ศีลห้าสร้างภาวะความเป็นผู้นำของนักเรียนอย่างไรคะ
คิดดีทำดีพูดดีค่ะ การคิดดีทำดีพูดดีทำให้ผู้คนยอมรับในตัวเรา มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ เป็นผู้นำที่ดี ไม่เอาเปรียบหรือใช้คำพูดที่ไม่ดี รู้จักเสียสละ ไม่เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีค่ะ
ในฐานะนักเรียนแกนนำที่ต้องรับผิดชอบงานหลายด้าน นักเรียนมีการบริหารเวลาไม่ให้กระทบต่อผลการเรียนอย่างไรคะ
หนูจัดตารางงานค่ะ ใส่ใจกับงาน มีความรับผิดชอบ รีบเร่งทำงานที่เร่งด่วน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เช่น ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จ หรือหากหนูมีคาบว่าง หนูไม่มีงานแล้วก็อาจจะใช้เวลานี้ทบทวนสิ่งที่เรียนมาค่ะ แล้วก็อ่านหนังสือ ถ้าหนูไม่ทำสิ่งนี้ก็อาจจะไปเล่นกีฬาค่ะ เช่น เล่นเปตอง เล่นวอลเลย์บอล แล้วก็ฟุตบอลค่ะ
นักเรียนมีวิธีการทำงานกับเพื่อนๆอย่างไร ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย พร้อมทั้งสร้างความสัมพันธ์ที่ดีที่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีเพิ่มขึ้นคะ
หนูใช้ 7 กิจวัตรความดีข้อ 4 ถึง 6 ค่ะ ทั้งเรื่องการสื่อสาร การทำดี ไม่คิดร้ายกับเพื่อน มองเห็นข้อดี ปรึกษาการทำงาน และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น และเป็นผู้ฟังที่ดี แบ่งหน้าที่การทำงานตามความเหมาะสมของแต่ละคน เข้าใจว่าเขาทำงานได้ หรือว่าทำงานไม่ได้ ใช้คำพูด วาจาที่ไพเราะ มีความสุภาพ คอยให้คำแนะนำ ช่วยเหลือพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ เช่น การเรียน การทำงาน หรือเรื่องอะไรก็ตาม ที่มีคนเข้ามาปรึกษาค่ะ
นักเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ด้านการรณรงค์การทำเจ็ดกิจวัตรความดีให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาหรือชุมชนอย่างไรคะ
หนูเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนค่ะ เช่น โครงงานแอนตี้ดรัก รักตัวเอง แอนตี้ดรัก รักลูกเลิกขาด และชั่วโมงสุขจริงหนอ หรือกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน เช่น งานวันเด็ก กีฬาสี วันแม่ ซึ่งใช้ 7 กิจวัตรความดีในการดำเนินโครงงาน ที่ใช้ 7 กิจวัตรความดีในการดำเนินโครงงาน ก็เพราะว่าอยากให้น้องๆ มีความสนุกสนาน และได้เรียนรู้ว่าทำแบบไหนดีไม่ดี และฝึกให้น้องทำเป็นกิจวัตรประจำวัน และคอยตักเตือนน้องๆ ค่ะ